สวัสดีครับ ช่อง แฟนช่อง Pan น้ำพองทุกท่านนะครับ วันนี้ Pan น้ำพองจะมาเป็นช่างจำเป็นอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา เปลี่ยน ลูกปืนนะครับเปลี่ยนลูกปืนล้อ ลูกปืนล้อมันแตกนะครับลูกปืนล้อมันแตก ก็เลยจะมาเปลี่ยน เวลาวิ่งไป ดังกลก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 นะครับเอาลูกปืนนี่ถอดล้อออกมาเรียบร้อยนะครับ อันดับแรกก็คือต้องถอดล้อออกมา ถอดล้อออกมา ตอนนี้ผมถอดล้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ล้อถอดออกมาแล้ว อันนี้ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ลูกปืน นะครับ ลูกปืนเบอร์ 6301นะครับพี่น้องนะ6301
อันนี้ไม่ใช่หวยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ใบหวยเป็นเบอร์ลูกปืนนะครับ
<laughs>
เบอร์ลูกปืนนี่ลูกปืนล้อหน้าของ โซนิกโนวานะครับแดดพวกนี้ใช้ด้วยกันได้นะครับ ลูกปืนนะครับ ลูกปืนเบอร์6301นะครับ อ้าวเราก็จะมาตอกออกก่อนนะครับ เมื่อกี้ถอดล้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถอด ตอก มันจะมี
มีลำไย ที่กินได้นะ เนี่ยลำไยกินได้เลย โอ้โห ลำไยไม่กินแล้วเคยเจอเปรี้ยวไม่กินเลยรับรองได้อันนี้เปรี้ยวจ่ายไม่ต้องจ่ายตังค์เลยที่กินฟรี
ก่อนที่จะถอดไอ้ลูกปืนเก่าออกนะครับ มันจะมีซีลยางอยู่นะพี่น้องนะ ซีลยางก่อน แล้วก็ งัดซีลยางออกมาก่อน มันจะซีลยางมันจะอยู่อย่างนี้แหละ ทั้งสองข้างนะครับ เราก็งัดออก งัดซีลยางออกมานะครับ งัดออกมา ทั้งสองข้างเลยนะครับ งัดออกมา ทีนี้เราก็จะเห็นลูกปืน เราก็ตอกออกทีละข้างเลย นะครับ ก็ตอกออก มา
เช้านี้ไป
ออกมาแล้ว นะครับ ออกมาแล้วนะครับ จะเป็นลูกปืนเบอร์เดียวกันนะครับ6301แล้วก็มี เพลาแกน
ทำเองหมดเลยเหรอ
ทำเอง <laughs> ทำเอง นะครับลูกปืนเก่า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เราก็ งัดออกนะครับ งัด ยาง มันเป็นซีลยางนะครับเป็นซีลยาง อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งจะใหญ่กว่าฝั่งหนึ่งจะเล็กกว่านะครับซีลยางนะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็จะมี แหวนตัวนี้นะครับอยู่ในร่องนะครับแหวนตัวนี้อยู่ในร่อง แหวนตัวนี้ไว้สำหรับ หมุนเข็มไม้ หมุนเข็มไม้นี่เข็มไม้นี่นะครับหมุนเข็มไม้ เวลาอยู่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอกออกครับตอกออก
พ่อมีไปไหนเปล่าแค่นั้น
เอาไขควงหรือว่าอะไรที่มันนี่นะครับตอกออกเลย ไขควงตอก ค่อยๆตอกนะครับทีละฝั่ง ตอกทีละฝั่งนะครับตอกออกทีละฝั่ง นะครับ ค่อยๆตอกออก ถ้ามันแน่นก็ ค่อยๆทีละขยับไปทีละฝั่งฝั่ง ซ้ายฝั่งขวาตรงข้ามนะครับหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็ตอกออก ตอกออกนะครับ ออกมานะ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วนะครับ จริงๆแล้ว พัน น้ำพอง ทำไว้ช่วงหนึ่งแล้วนะครับ ทำไว้ช่วงหนึ่งแล้วแล้วก็มาขัดไว้แล้วแต่ว่า ยังไม่มีเวลาถ่ายก็เลยมาถ่ายให้ดูช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าตอกออกแล้วนะครับพวก ลูกปืนเนี่ย มันเสียแล้วก็ทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่าแหวนพวกนี้ แหวนเก็บไว้นะครับแหวนเก็บไว้ จริงๆแล้วพวกนี้ ถ้าเกิดมันยังดีอยู่ก็ใช้ได้แต่ถ้ามันไม่ดี เราก็เปลี่ยนชุดใหม่นะครับแต่ตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่ารถ พัน น้ำพองเป็นรถพ่วง ซาเล้งนะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดรถเราขี่ธรรมดาเนี่ยนะครับ เรา ก็สมควรเปลี่ยนถ้ามันพังผุเนี่ยก็เปลี่ยนเลย นะครับ ลูกปืนนะครับลูกปืน นี่ลูกปืน เบอร์6301นี่นะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับ พันน้ำพองนี่เป็นช่างจำเป็นนะครับ เรียนรู้เอาจาก หลายๆอย่างนะครับ ทาง ช่องบ้างช่อง YouTube หรือว่าช่องที่นะครับเขาสอนแล้วก็ตัวเองก็พอจะ มีประสบการณ์บ้างได้ไป เรียนอยู่ เครื่องยนต์นะครับ เล็กๆน้อยๆเป็นประสบการณ์นะครับ เอามาเราก็ มันจะมีซีลยางอยู่นะพี่น้องนะซีลยาง งัดออกมา งัดออกมาอ๋อเขาใส่จระบีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาอัดจระบีแต่ถ้ายังไม่มี เราก็อัดจระบีเพิ่มนะครับเอาจระบีเพิ่มอัดเพิ่ม แต่ตรงนี้เขาอัดจระบีไว้แล้วไม่เป็นไรเราก็ อัดเพิ่มก็ได้จระบีนะครับ ใส่จระบีเพิ่มเข้าไปหน่อยนึง นะครับ อันไหนที่พอทำได้ก็ทำเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ปิดเข้าเหมือนเดิมนะครับ ไว้เหมือนเดิม
เที่ยงหลังพี่นาเหล็กใครอะพ่อ เหล็กเขาเหรอ
ทีนี้เราก็จะ เอามาใส่เหมือนเดิมนะพี่น้องนี่ตรงนี้ต้องทำความสะอาดนะครับนี่ทำความสะอาดด้วย น้ำมัน นะพี่ ใส่น้ำมันนะครับ ใช้แปรง
กินหมูเยอะไม่เหมือนพ่อเรียนนะ
เนี่ยนะครับ ใช้น้ำมัน มันเบนซินนะครับ ล้างก่อน ตอนนี้พันน้ำพองล้างไว้แล้วนะครับล้างไว้แล้วนะครับตอนถอดออกมาก็ล้างไว้ไปรอบนึงแล้วก็ล้างไว้ให้ดูว่าเราต้องล้าง แล้วก็ใช้กระดาษทราย นะครับกระดาษทรายเบอร์ ละเอียดนะครับเบอร์ละเอียดขัด ออกก่อนขัดจนมันสะอาด จนมันสะอาดนะครับขัดแล้วก็ น้ำมันล้างออก นะครับ พอมันสะอาดแล้วใช่ไหมครับ พอมันสะอาดได้ที่แล้วเราก็ เอากระดาษทิชชู่เช็ดหน่อย ใส่เหมือนเดิมนะครับผมใส่เข้าไปเหมือนเดิม จะมีแหวน แหวนเพลาอยู่นะครับแหวนเพลา จระบี ทาก่อนนะครับ จระบีทาเข้าไป จระบีทาเข้าไปครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จระบีทาก่อน นะครับ จระบีทาเข้าไป แล้วก็ ลูกปืนที่เราทาจระบีไว้แล้วนะครับ ถ้า มันมีตัวหนังสือเอาตัวหนังสือขึ้นนะครับพี่น้องก็มีตัวหนังสือเอาฝั่งตัวหนังสือขึ้น นะครับ เนี่ยตัวเลขนะครับเราเอาขึ้น ตัวเลขตัวหนังสือนี่นะครับ อันนี้มันจะมีตัวเลขเราเอาตัวเลขขึ้นนะครับ ก็ ตอกเข้าเลยครับ ในด้ามไม้นี่เนี่ยค่อยๆเคาะเข้า เคาะเวียนๆนะครับ เคาะเบาๆไม่ต้องไปเคาะแรงนะครับ ต้องใช้อุปกรณ์เสริมช่วยด้วยนะครับ เข้าไปให้สุดนะครับพี่น้อง ต่อเข้าไปให้สุดเลย โอเค มันจะมีซีลตัวนี้ด้วยนะครับ ซีลตัวนี้ ก็มาทา เหมือนกันนะครับจาระบีเหมือนกัน ครับ จาระบี เอาทางด้านตันขึ้นนะครับผมเอาทางที่มันโบเนี่ยลงข้างล่าง เนี่ยนะครับ เอาที่ตัวหนังสือขึ้นมา กดลงไปเลย โอเค นะครับฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับ มาฝั่งนี้ <laughs> เรียนมา10 กว่าปีแล้วเพิ่งจะได้ทำเลยนะครับ
ค่ะ ลองดูนะคะ
ทา กันสนิมหน่อยนะครับ แกน ใส่เข้าไป ครับ ใส่เข้าไปตัวหนึ่งนะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับผม ทำเหมือนกันเลย แกะพลาสติกออกมาดูก่อนว่ามีจาระบีไหมครับ ถ้ามันน้อยเราก็เติมเลย เติมจาระบีเข้าไป เติมจาระบีเข้าไป ถ้าเกิดมันเกินมันก็จะล้นออกมาเองนะครับจาระบีนะ เสร็จแล้วก็ เอาเหมือนเดิม เอาตัวหนังสือขึ้นนะครับมีตัวหนังสือเอาตัวหนังสือขึ้น แล้วก็ตอกเข้าไปเลยนะครับ ค่อยๆไล่เข้าทีละมุมนะครับค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ โอเค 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 สวมเขาได้ โอเคแล้ว เสร็จแล้วก็มาใส่ แหวนนะครับแหวน นี่แหวนตัวนี้นะครับ แหวนเรือนไม้เราเรียกว่าแหวนเรือนไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ พัน น้ำพองล้างแล้ว ขัดออกอีกหน่อยก็ได้ เกือบจะ20 ปีแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ถอดออกนะครับเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนี่แหละเพิ่งจะได้ถอดออกนะครับ ลูกปืน พอมาทำพ่วงข้างแล้วลูกปืนมันแตกนะครับ ก็เลย ต้องถอด เสร็จแล้วก็ จะบีใส่เหมือนเดิมนะครับ ไฟจะเรามีลงหน่อย ตอนที่เราถอดยังไงเราก็ต้องใส่ลักษณะนั้นนะพี่น้องนะ เราเอาตรงไหนลงตรงไหนขึ้นเราก็เอาตามนั้นเลยนะครับมันจะมีช่องของมันอยู่ มันจะมีเขี้ยวมีช่องของมันอยู่ มีล็อกของมันอยู่เราก็ใส่ไปตามล็อกมันนะครับ แล้วก็จะมีซีลอีกตัวหนึ่ง ป้องกันไว้นะครับ ตัวนี้ซีลตัวนี้ ทาจะเลยมีนิดนึง ครับ มันจะมีตันแล้วก็พวงนะครับ เราเอาตัวที่มันเป็น มีช่องว่างนะครับ ลงข้างล่างนะครับ เราก็เอาตัวตันขึ้นมาข้างบนทาอัดจระบีลงไปนิดนึง นะครับ ป้องกันสนิม แต่ตัวนี้เป็นยางนะพี่น้องนะมันเป็นยางนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกแข็ง นะครับ ถ้าเกิดเรางัดตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดมันเสียก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดเราค่อยๆงัด มันยังใช้ได้อยู่ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ กดลงไปง่ายๆ โอเค เรียบร้อยนะครับทั้งสองด้านหน้านี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่กลับคืน ไม่กระดุกกระดิกแล้วนะครับ จริงๆแล้ว พัน น้ำพองจะมา เปลี่ยน โช้คด้วยนะครับเปลี่ยนในซีลยางซีลน้ำมันโช้คเนี่ย นะครับ แต่พอดีไอตัวหกเหลี่ยม เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าดีกว่านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวมาทำต่อตัวนี้ นะครับ ถ้าเกิดพอทำได้ทำนะพี่น้องเนาะช่วงนี้นะครับ ช่างทำงานเยอะอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเราพอมีความรู้พอทำได้ ทำเองดีกว่านะครับไม่ต้องไปจ้างนะครับ
ถ้าเศษเหล็กเป็นแบนหมดยังอ่ะทำหลังคา
เศษเหล็กแบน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 เล็กๆเหรอ เล็กๆเหรอมีอยู่ด้านหลังอ่ะ เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ ใช้เยอะเปล่า
นิดเดียว
เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับไอตัวนี้ ก็เอาจาระบีอัดนะครับ โอเคนะครับผมฝนมาแล้วนะครับ คงจะไม่ต้องใส่ให้ดู จนเสร็จนะครับเพราะว่าเดี๋ยว พัน น้ำพองต้องถอด ตัวนี้ซีลยางออกอยู่นะครับถ้าเกิดใส่ใหม่จนครบ เดี๋ยวก็ต้องได้ถอดออกอีกตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ นี่วิธีคร่าวๆที่ใส่ลูกปืนล้อหน้าก็ประมาณนั้นนะครับพี่น้องนะครับอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ